เฮ็ดร่องกับบ่ร่องนี่มันอันใดดี
นี่ไอ้แม่กำลังทดสอบปลูกร่องที่แรกเนาะบาดนี้ก็เลยมาทดสอบปลูกกัน มันสิดีคือว่า เฮาน้ำเข้าไหมค่ะ สูบมาแต่พุ่นเลยเด้อค่ะ มันสิไหลมาเลย
หัวลงมาถ่ายเลย
แม่นค่ะ ปล่อยลงมาเลย มันสิอาบมา
ผมความคิดผมว่าสิเฮ็ดเป็นไฮ่นา สูบแม่นสิใส่ไฮ่นาไว้ สูบมันขังไฮ่นาไว้มื้อเดียวมันก็บกจังซี่นะ
ค่ะ จังซั่นก็ได้นั่น นั่นเปลี่ยนระบบล่ะ ปลูกเป็นเรียบ
นั่นผมเฮ็ดจังซั่นล่ะ
แม่น อันนี้นี่มันดีคือ มันประสบการณ์แม่เนาะ สิเว้าฟังเนาะ ดีคือน้ำมันแล่นนำร่อง แต่ว่าผลบ่ดีมันสูง ตอแรกบ่แม่นเด้ค่ะ ซ้ำนี่เห็นบ่ในยูทูบ ประมาณ 5-6 เมตรเลยตอแรก อันนี้มัน 3-4 ไปแล้วแม่ค่ะ บาดนี้มันเฮ็ดให้ต้นโค่นเวลาฝนตกแม่ ดินมันหลวม แม่ก็เลยมาเปลี่ยนเบิ่งแบบนั้นแม่
เอาเหน็บพื้นเลยก็น่าที่
จังว่านี่ ทดสอบเหน็บพื้นมันสิเป็นจังใดเนาะ ไป นี่เฮ็ดเป็นร่องเด้ค่ะ ที่แรก เพราะว่าเฮาสูบน้ำมาแต่ห้วยพู้น มันก็สิแล่นมานำร่องแม่ค่ะ
เอา บัดนี้เฮาเฮ็ดร่องกับบ่ร่องนี่มันอันใดดี
นี่ไอ้แม่กำลังทดสอบปลูกร่องที่แรกเนาะ บาดนี้ก็เลยมาทดสอบปลูกกัน มันสิดีคือว่า เฮาน้ำเข้าไหมค่ะ สูบมาแต่พุ่นเลยเด้อค่ะ มันสิไหลมาเลย
หัวลงมาถ่ายเลย
แม่นค่ะ ปล่อยลงมาเลย มันสิอาบมา
ผมความคิดผมว่าสิเฮ็ดเป็นไฮ่นา สูบแม่นสิใส่ไฮ่นาไว้ สูบมันขังไฮ่นาไว้มื้อเดียวมันก็บกจังซี่นะ
ค่ะ จังซั่นก็ได้นั่น นั่นเปลี่ยนระบบล่ะ ปลูกเป็นเรียบ
นั่นผมเฮ็ดจังซั่นล่ะ
แม่น อันนี้นี่มันดีคือ มันประสบการณ์แม่เนาะ สิเว้าฟังเนาะ ดีคือน้ำมันแล่นนำร่อง แต่ว่าผลบ่ดีมันสูง ตอแรกบ่แม่นเด้ค่ะ ซ้ำนี่เห็นบ่ในยูทูบ ประมาณ 5-6 เมตรเลยตอแรก อันนี้มัน 3-4 ไปแล้วแม่ค่ะ บาดนี้มันเฮ็ดให้ต้นโค่นเวลาฝนตกแม่ ดินมันหลวม แม่ก็เลยมาเปลี่ยนเบิ่งแบบนั้นแม่
เอาเหน็บพื้นเลยก็น่าที่
จังว่านี่ ทดสอบเหน็บพื้นมันสิเป็นจังใดนะ อันนี้มันก็ดีอยู่ คือน้ำมันสิไหล ไหลเสมอไปเนาะ มันมีร่องเว้าง่ายๆ เบิ่งแน่ลมบางหันแม่ฟอน กล้วยกัน
มันเป็นเงินตัวนี้
แม่นค่ะ แม่นเบิดอ่ะ
ปีนึง
อันนี้บ่ทันแก่ปานใดเด้พ่อนี่
ว่า
คันมันซัดดอกออกดอกโลนนี่มันสิแก่
แก่
แม่น
มันสิ
คือเฮาสิหย่อน มันสิเป็นอัวแหม
ครับ
เวลาเฮาไปปลูกนี่ ย่านมันบ่ทนความร้อน แม่นบ่ล่ะ
แม่น คันจะพูด
คันมันรวบ แม่น คันมันรวบแล้วมันก็สิบ่เกิดแม่นบ่ล่ะ
ครับผม
นั่นล่ะ
มันก็สิได้ คำนี้มันก็สิได้หน่อยละหั่น
ก็ได้อยู่เด้พ่อ มื้อวานนี่ส่ง 4,000 กว่า มื้อนี้ส่งไปแล้ว 2,000 กว่า นี่ออเดอร์เข้ามาอีกละ 2,000 กว่า
ไรหั่นเด้อนี่
ห่วย เดี๋ยวสิพาย่างไปเบิ่งว่ามันเป็นจังได
หลายบ่แม่นบ่ครับ
แม่นค่ะ
จักรพรรดินี่มีบ่หลาย
นั่นเด้ค่ะ จักรพรรดิทั้งนั้น
โอ้ ทั้งนั้น
แม่นค่ะ
จักรพรรดิมันสิใบคมได้
นั่นเด้
โอ้ มันดีบักห่าน
เนี่ยนะลูกจักรพรรดิ ก็สิมันได้มาแจมหมู่จังซี่บ่ เพิ่นสั่งมาให้แม่ 4,500 ท่อนแหม บาดมันบ่พอ
โอ้ นี่บ่ จักรพรรดิมันเป็นผลกัน
แม่นค่ะนี่ละ มันบ่พ่อแม่ก็เลยเอาตัวนี้มาใส่
อันนรกจักรพรรดิเนี่ยมันเป็นหญ้าอันนั้นบ่ยอมมันเขาเอิ้นหญ้านี่เปียกธรรมดาเนี่ย
เนเปียคือกันค่ะแต่ว่ามันคนละน้ำ
บอก
อันนี้กับเนเปียท้ายเขื่อนเนเปียนะลูกจักรพรรดิ
นี่มันมี นี่เปรียบปากช่อง
แต่ว่าบ่ค่ายเด้
ตอนนี้
มีค่ายอยู่แต่ว่าของบ่ค่ายเวลาเขาตัด
แต่ว่าตอนนี้ ตามที่ปลูกมา ผมว่าตัวนี้กินดีกว่าปากช่อง
แม่นแม่คือการแม่ทดสอบแล้วเวลาสับนี่รุ่นนี้มันสิกรอบเปาะ
แม่นมันจิกรอบ
บานี้ตัดตัวนี้กับตัวนี้ใส่กันห้างเดียวกันมันสิเลือกกินตัวนี้ก่อนเพราะว่าน้ำบ่หลายว่าง่ายบ้านเฮาน่ะน้ำบ่หลายตัวนั้นน้ำหลาย
แม่น มันสิยำดีกว่า เพราะผมไปเห็น ไอ้พญานั่นละมา
กะฝากแน่ค่ะกะ
เป็นว่ามันอันนั้น
ยินบ่กะฝากให้มือใหม่เพิ่นฟังน้ำแน่ว่าเปรียบเทียบมันเป็นยังไงแม่นบ่พอ
ครับ
เนี่ย กะคุยกันแม่
มันตามที่สัมผัสมากก็คือ ระหว่างนี่เปรียบปากช่องครับนรกจักรพรรดิเนี่ยผมก็ว่านรกล่ะ มันกินดีกว่ากัน
ค่ะ จ้า
แต่ว่าตอนนี้ผม
ปากช่องนี่มันคายเนาะ
บ่ทันได้เคยก็เลยบ่ทันรู้ว่ามันเป็นจังได
จ้า อันนี้แตกกอหลายหัวอ่อน
ครับ
แต่ว่าบ่กรอบบ่ปอเพราะว่ามันน้ำหลายมันอ้วนอ่อนนี่มันน้ำหลายไหมค่ะ
ครับ
ว่าง่าย
แต่ว่ากินดีนั่นบักนี่นะ
แมนค่ะกินดีสู้ย่างละแต่ว่าสิเลือกกินตัวนี้ก่อนขันเทตัวนี้ลงพร้อมกันนะ เพราะว่าตัวนี้น้ำบ่หลาย ว่ามันกับมักกรอบมักบอเนาะก่อนน่ะนะ
แม่นนั่นมันก็บ่ค่อยแข็งที่
มันบ่แข็งมักมันบ่แข็ง
จังนี่เสียเด้
แมนค่ะมันอัวมันอ่อนตัวนี้ อัวอ่อน
เพิ่นนี่เพิ่นแข็งเพิ่น
นี่เพิ่นนี่
จ้า
คันได้ขึ้นลำจังซี่คันบ่มีเพียงคนก็บ่อยากกินเด้อ
แมนค่ะบ่กิน
นี่มักกัน
รุ่นนี้นี่กินนี่
งาน ตอนนั้นพอดี
เดี๋ยวจะเอาไปปลูกอีกเพื่องามเลย
ค่ะ
พุ่นล่ะอย่าลืมเด้อคันเจ้ามาเอามาเด้อผมเลยผมเอามาเลย ผม ซื้อมาปลูกมันแรงมันปลูกจักหนูอยู่ จักรพรรดิ
พาไว้ไม่เห็นแล้ว
มึงแน่นอพอสะอ่อนซ้ำดำผ้านี่ก็มีเนาะ
เอานี่เปียครับอันปากซองอหย่างเขาเอิ้นน่ะมันนอยใหญ่จังสี่บ่ล่ะ
ห่วยบ่เคยปลูกปากซองไหมค่ะเคยปลูกแต่นรกนี่ล่ะกับอันนี้ แต่ว่าไอ้นั่นเคยปลูกอยู่ไอ้ อันแบบคล้ายๆนั่นไหมโลถิ่มเมื่อล่ะ มันเกี่ยวบ่ได้เลยคนแตะต้องบ่ได้ค่าย
ดีก็เฮ็ดหน้าดีก็ปลูกมัน
แม่นอยู่ค่ะ <laughs> บ่ได้ฉีดยาพร้อมเนาะ ปลูกมันยังว่าฉีดฮอร์โมนอยู่เด้อันนี้บ่ปลูกไว้ขอแต่ว่าใส่พูนใส่ปุ๋ยกะแล้วแล้ว บ่ได้เล่นยาไหมว่าง่าย
โอ้โหโอ้โห ดีแล้ว แต่ว่าขั้นมันต้องให้มันออกดอกซะก่อนมั้งครับ
แมนค่ะมันสิแก่เต็มที่ จังว่ายาวปานใดก็บ่ได้ตัดคันเอาไปปลูกย่านเพิ่นบ่เกิดแล้วมันก็เสียเงินเนาะ เว้าง่ายๆเสียเงินเข็ม
อันนี้ครับ
มากลับไปทดสอบกันดูอันอโกฝุ่นคือบานี่แห้งคัก
ไปจ้างคนแล้วผมก็ได้
ก็นั่นแล้ว
เรียกหลาย
อันนี้มันบ่ดันได้ใส่หยางจักเทืออยู่นี่
ได้ดอกทีมงานเพิ่นหลาย
เอาแบบธรรมชาติธรรมชาติเลยไหมคะ
งามอยู่งามอยู่
นี่ มึงแน่มองย้อนตัดก็กำลังขึ้นพอบอกแวก มันบ่ได้ระดับแล้วเฮาย้อนเนาะ
เนี่ย
ย้อนปลูกเอาย้อนขายว่าง่ายๆ
ไปเสียบอันนี้น้ำกะทิขังมือสองมือก็บ่เป็นหยังตัวนี่
จ้ามันสิบกลงไปเอง
ผมก็คิดว่าหมดเลย
อันนี้ก็มันสิเป็นจังซี่มันน้ำโพดตอนมันหล่นจากพี่ลงมาเนี่ยเวลาสูบตัวนี้มานะมันมาหล่น
มันต่ำมาอยู่นี่ครับ
มาพี่ แล้วมันก็เป็นดินเหนียวมันสิเป็นสัตว์บ่สะดวก ว่าง่ายๆ
ของผมดินทรายล้วน
แต่ว่าคันมันขึ้นเป็นกอแล้วนี่ก็งามจังซี่ล่ะ
แต่ถ้าสิเป็นก่อนแล้วเพิ่นแห้งมากแล้วขน้ำขังแต่ว่าขังย่ามนี่บ่ครับแม่นขังย่ามฝน
แมนค่ะ
นี่คือบ่ได้
แมน นั่นแหละเสลียงให้ปลายมันโผล่น้อยเดียว เสลียง45ก็เลยว่าตัวนี้น้ำลงหลายกว่าหมู่นี่ เพิ่นปรับให้บ่เสมอเว้าง่ายๆ
มันต่ำกว่ามือสิ
เลยต่ำ
โอ้ยผมยังค่อยอยู่ที่ละ ค่อยอย่างที่ละ
คันค่อยมันแห้งสิไปง่าย
ผมก็มาจ้างเล็กน้อยบักมันนอนอยู่หันจ้างมึงอัดมึงแค่กูเด้น อันกูเป็นล็อกเป็นล็อกกูว่า
<laughs> แม่เพ็ญสิรีวิวจักหน่อยเนาะค่ะเนาะมีพี่น้องเพิ่นมายามสวนหญ้าแม่เนาะค่ะเนาะ ไอแม่สิถามว่ามาจากไสค่ะ
มาแต่บ้านวังชัย
จ้า
อำเภอโพนทองจังหวัดร้อยเอ็ดเฮานี่ล่ะ
ค่ะค่ะมื้อนี้ไอ้เพิ่นสร้างพันธุ์หญ้าไว้แล้วเนาะค่ะเนาะประมาณ600ท่อนเนาะค่ะไทยเขื่อนเราพามาส้มสวนเป็นจังไดค่ะส้มสวนแล้ว
ครับ มาเห็นแล้วก็มีเนื้อที่ก็อยากปลูกหลายๆคือเพิ่นอยู่ <laughs> โอ้เพิ่นเฮ็ดได้ดีครับ
เป็นตาคืออยู่แม่นบ่ค่ะ
คือ ครับคือเพิ่นเฮ็ดได้ดีหลายๆเลยนี่
อ๋อ ค่ะ
มาเบิ่งแล้วก็ไปตาน่าสะอ่อนน้ำเพิ่นอยู่
อันเลี้ยงควายเลี้ยงควายจักตัวก็ค่ะ
เลี้ยงกล้วยอยู่3 ตัว
ค่ะ
เลยอยากเอาไปเฮ็ดลองเบิ่งก่อน
ค่ะ
เลย มาเบิ่งแล้วมันก็ติดใจอยากเฮ็ดเพิ่มไปอีกอยู่ดอก
ค่ะค่ะ
นี่ หางัวมากล้วยมันก็ออกแม่แพร่ลูกไปนำเนาะ
แม่นค่ะถ้ามีพื้นที่แม่ก็อยากแนะนำให้ปลูกขยายไปโลดค่ะถ้ามันเหลืองัวเหลือควายเฮาก็พอได้แบ่งปันพี่น้องเฮาไปอยู่เด้ค่ะผู้ใดอยากปลูกก็เอาไปแบ่งกันไปแม่นบ่ค่ะ
ครับ ครับผม
จ้ะตามที่แม่เห็นมาก็จังซี่แล้วงัวเฮาก็กินก็แบ่งปันพี่น้องไปนำแน่คือจังลูกค้ามาเอามื้อนี้ล่ะค่ะ
ครับเห็นแล้วก็เป็นตานั่นอยู่อยากจะเฮ็ดอยู่
จ้า
เพราะว่าส่วนที่มัน เหลือขายเขาก็ได้ให้งัวให้ควายเขากินไหม
แม่นค่ะแม่นค่ะจังใดก็ขอบคุณหลายๆเด้อค่ะเด้อ
ดีดีดี ครับ